แล้ววันนี้แม่งเจอ cluster bomb อ่ะเขมรร้องจ๊ากเลยอ่ะ แตกเข้าไปทีปุ๊บแม่งไล่ปัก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 โอ้โห เขมรร้องเลยเหี้ยโดนเราไปเนี่ยโดนเราไปสองสามลูกอ่ะร้องจ๊ากเลยไอ้เหี้ยแล้วแม่งไปโวยวายที่ ยู เอ็น บอกว่าเนี่ยประเทศไทยละเมิดโฆษกทบบอกอ๋อเราไม่ได้อยู่ในภาคี จึงไม่จำเป็นต้อง ไปใช้ไอ้อนุสัญญาตรงนั้นไม่เกี่ยวกันไทยไม่ได้อยู่แล้วก็ใช้คุ้มเลยอ่ะใช้คุ้มเลยแตกกระจาย ตายเป็นร้อยไอ้จุดที่ว่า ระเบิดจุดนั้นจุดเดียวแล้วตายเป็นร้อยนะเจอระเบิดคลัสเตอร์นะครับ ต่อให้มึงวิ่งไวยังไงก็โดน มึงคิดเอาก็แล้วกันนะแล้วในลูกนึงอ่ะข้างในนั้นแม่งมีลูกคลัสเตอร์เนี่ย มีไม่ต่ำกว่าสอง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 สามร้อยลูกนะไอ้เหี้ยแล้วมันหล่นเข้าไปทีนึงอ่ะ พอมันแตกเข้าไปทีนึงคุณคิดเอาก็แล้วกันนะแล้วยิ่งถ้าเราแม่งมีระเบิดนาปาล์มนะไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่ต้องคุยถึงเลยแม่งหล่นลงไปพื้นที่ไฟแม่งลุกโอ้โห เหมือนสงครามเวียดนามเคยดูไหมนั่นน่ะระเบิดนาปาล์มนั่นน่ะ เจอ cluster bomb เข้าไปไม่ต้องหาศพเลยครับเละหมดอืม นะครับภาษีไทยเป็นผลครับ เออไม่ถ้าทำงานอย่างนี้ปีหน้าจะไปซื้อรถถังก็ให้นะ ตอนนั้นไม่มีเขมรมีแต่อินโดจีนตอนนั้นที่เราทำสัญญาสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส แม่งยังไม่มีมาเลเซียไม่มีฟิลิปปินส์ไม่มีอินโดนีเซียตอนนั้นไม่มีเลยนะครับ สิงคโปร์ก็ยังไม่มี ตอนที่เราทำสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสอ่ะ มันเป็นสนธิสัญญาอินโดจีน พื้นที่ตรงนั้นน่ะ เขาจึงเรียกสงครามอินโดจีนไง จริงป่ะแล้วเขมรมาเกี่ยวอะไรอ่ะ ผมก็ต้องถามศาลโลกว่าเกี่ยวอะไร บางทีเราก็ต้องเถื่อน ยืนพูดยืนเจรจายืนชี้หน้าด่าแม่งเลยบอกมึงในเขมร อย่าไปเรียกไอ้เขมรอย่าต่อไปนี้คนไทยต้องเรียกมันในเขมร ต้องประนามมัน แล้วบอกวันนี้ผมในฐานะตัวแทนประเทศไทยไม่ขอรักษามัญญาต ผมจะไม่รักษามัญญาตกับประเทศที่ไม่มีคนที่เรียกว่าคน นั่งโกหกตอแหลอยู่ในใน ยู เอ็น นั่งโกหกตอแหลได้อยู่ตามช่องทีวี โกหกตอแหลได้อยู่ตามสื่อโซเชียล ถามจริงๆอะประเทศเขมรมีสักคนนะที่มันเป็นคนมีสักคนไหม ป๋าสาวเขมรเสื้อชมพูจีบป๋าจะเอาไหมโอ้ยผมไม่เอาหรอก เขมรมันสกปรก น้ำอาบบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้ผัวมันก็ดีใจบอกคนไทยไม่มีปัญญาตอกสาวสวยหรอกกูตอกแล้ว มึงตอกกะหรี่แล้วมึงดีใจเหรอนี่เมียมึงเป็นกะหรี่นี่ไอ้เหี้ย ภูมิใจเหรอ อย่างอีทองเสื้อสีชมพูมาเนี่ยให้กูพี่ยี่สิบอัพยี่สิบแถมกระทิงแดงขวดนึง กูตีเตะลงท่อเลยจริง ตรงบริเวณฐานที่ผมพูดให้ฟังตรงเกาะกงอ่ะวันนี้นะครับหลังจากที่มากวนส้นตีนได้แป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้ไอ้ที่มันขุดคล้ายๆร่องคูเลต ตรงเกาะกง ที่ตั้งปืนกลนะครับต่อสู้อากาศยานพับฐานได้เนี่ยนะฮะตอนนี้แม่งเก็บไปหมดเรียบร้อยแล้วเก็บไปเกลี้ยงเลยไม่เหลือไม่แต่กระบอกเดียวเลย เพราะมันมั่นใจว่าจะขืนกวนส้นตีนอีกสักพักหนึ่งนะครับขีปนาวุธจากเรือไอ้ฟริเกตของเราเนี่ยคงจะต้องถึงแถวๆนั้นแน่นอนนะครับแล้วตรงนั้นมันเป็นอะไรฮะมันเป็นเขตอิทธิพลของไอ้ไอ้ไอ้เตียบัน นะครับเป็นเขตอิทธิพลของเตียบัน ฉะนั้นผมจะบอกอย่างนี้ครับว่า ถ้าเกิดสมมุติอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับผู้นำจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนยังไงก็แล้วแต่นะผมบอกเลยนะครับว่า อย่างน้อย เราต้องเลิกคบหากับเขมรไม่ว่าผู้นำมันจะเป็นใครอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องตัดความสัมพันธ์และปิดสถานทูต นะครับต้องปิดสถานทูตแล้วสร้างกำแพงทั้งงบประมาณไม่มีบอกประชาชนนะครับเดี๋ยวเขาช่วยกันบริจาค ผมเชื่อว่าทำมันไม่ประมาณพันกว่าล้านเนี่ยกูว่าแป๊บเดียวแหละจริงๆถ้าเกิดสมมุติไม่พอก็จ้างแรงงานไม่พอก็จ้างทหารช่างจากราชบุรีเนี่ย นะครับกองพลทหารช่างเนี่ยเอาทหารช่างมามาช่วยทำแล้วจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้เขา จ่ายค่าแรงให้เขานะครับอย่างนี้แหละดีที่สุดนะครับผมจะบอกให้มีกินมีใช้ไปพร้อมๆกันไม่ต้องรอรัฐบาลนะครับเพราะรอรัฐบาลจะไม่รู้มีกินตอนไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ใช้ได้ใช้แน่นอนครับเราต้องตัดมันออกจากสารระบบเราไม่คบกับมันอย่าคิดช้าครับเราต้องคิดเร็วๆของแบบนี้ถ้าช้าแม้แต่ก้าวเดียวเราจะเสียท่าเสียทีกันหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะไอ้เกาะกงเนี่ยนะครับเป็นเขตพื้นที่อิทธิพลของอะไรฮะของไอ้เตียบัน ไอ้เตียบันก็พยายามจะเล่นเกมเชิงลุกนะครับแต่สุดท้ายก็เป็นยังไงครับต้องจอด ที่ต้องจอดนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะกลัวลูกขีปนาวุธของกองทัพเรือเราจะส่งถึงฮะ จะส่งถึงเกาะกงแล้วจมทั้งเกาะเกาะกงไม่ได้ใหญ่นะครับเป็นเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งที่เรายิงกันเล่นๆเนี่ยเผลอๆจมหมดเลยนะฮะ จริงไหมครับเผลอๆนี่จมหมดเลย ผมบอกเลยว่าวันนี้มึงโกหกใครทั้งโลกใบนี้มึงก็โกหกได้ฮุนเซนแต่วันนี้มึงโกหกกูไม่ได้นายฮุนเซนมีข่าวว่าบินไปจีนแล้วจีนไม่รับ มีการแจ้ง เอ ที ซี นะครับของของทางการเขมร ว่าจะเปลี่ยนเส้นทางการบินจากจีนมุ่งหน้าไปที่กรุงโซลคือเกาหลี หลายคนก็คาดว่านายฮุนเซนจะหนีไปที่เกาหลีไม่ใช่ครับ หลายคนก็เลยมองว่านายฮุนเซนไปจีนไม่ได้เลยต้องไปที่เกาหลีจริงๆนะครับไม่ใช่ เพราะผมได้รับอะไรบางอย่างมาจากทีมงานหลังชนฝา เขาไปเช็ครายชื่อแล้วก็ไปเช็คไอ้ฟิล์ม ไอ ดี อ่ะ เขาเรียกว่าฟิล์ม ไอ ดี ของผู้โดยสารเครื่องบินน่ะ ปรากฏว่า ไอ้คนที่เข้าไปเกาหลีไม่มีชื่อนายฮุนเซนครับ ไม่มีชื่อนายฮุนเซน นะครับแต่ มันไปมีชื่อคนของครอบครัวนายฮุนเซน ไปอยู่ที่เกาหลีใต้ แต่อยู่ไม่นานตอนนี้บินออกไปแล้ว ตอนนี้คนในครอบครัวตระกูลฮุนไม่ได้อยู่ในเกาหลีแล้วออกไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน ไปเสร็จปุ๊บใช้เวลาไม่ถึงสองชั่วโมงบินต่อออกจากเกาหลีแต่ไปไหนผมยังไม่บอก แต่ไปไหนผมยังไม่บอกพี่น้องลองไปคิดเอาเองแต่ตัวนายฮุนเซนไม่มีชื่อเข้าเกาหลีครับ ไม่มีชื่อและที่สุดสุดท้ายนายฮุนเซนอยู่ที่จีน ไปซุกใต้กระโปรง ฮ่องเต้สีจิ้นผิง วันนี้ฮุนเซนจะโกหกไม่ได้นะครับคุณโกหกไม่ได้ นะครับคุณจะทำคลิปหลอกคนกี่วันกี่วันผมไม่รู้แต่วันนี้คุณอยู่ที่จีน และจีนเนี่ยเรียกคุณไปด่า เพราะจีนเขายังต้องพึ่งพาไทยจีนเขาแคร์คนไทยเขาแคร์ประเทศไทยเขากลัวว่าจะมีปัญหา การที่เอาครอบครัวมึงมาอยู่ทั้งหมดเขาจึงไม่รับรองแต่สำหรับมึงที่เขาเอาเพราะเขาเรียกมึงมาด่าเท่านั้นเอง จบครับนายฮุนเซนตอนนี้มุดหัวอยู่ที่จีน ไม่ได้ไปไหนไกลครับอยู่ข้างๆอยู่ข้างๆบ้านเราเนี่ยแหละ ทุกวันนี้เก็บตัวเงียบนะครับอ้อนวอนขอให้จีนต้องเคลียร์ช่วยมาเคลียร์กับไทยช่วยมาปิดจบกับไทยแต่ในขณะเดียวกันนายฮุนเซนก็พยายามที่จะสั่งการเพิ่ม สั่งการเพิ่มให้ทางฮุนมาเน็ตไปจี้เอาเตียบันเพื่อที่จะเอาเรือรบของเขาเนี่ยออกมาเพื่อปฏิบัติการยั่วยุแต่ไม่ได้เป็นการรบแต่เป็นการยั่วยุ สุดท้ายจากฝั่งเกาะกงก็ยิงจรวดเข้ามา ยิงจรวดเข้ามาทางการไทยจึงสวนไปกองเรือยุทธการจึงสวนกลับไป แล้วก็มีกิฟเพนบินบอกฮัลโหล อยากแดกสักหน่อยไหมล่ะมึงไปดูสิตาเมือนทมมาไปดูสิปะปราสาทพระวิหารนะไปดูสิจะเอาไหม ผมถึงบอกว่าวันนี้ฮุนเซนคุณโกหกคนไม่ได้แล้วคุณเสร็จแล้วพอดีพรรคพวกผมมี พรรคพวกผมมีเขาเช็คไมโครฟิล์มได้ คือคนที่จะขึ้นเครื่องบินนะครับจะต้องมีอะไรฮะจะต้องมีรายชื่อและรายชื่อจะต้องนั่งเบาะไหนไปด้วยสายการบินอะไรต่อให้ไปสายการบินส่วนตัวก็จะต้องมีรายชื่อออกนอกราชอาณาจักรแล้วไปลงที่เกาหลี พอคุณไปลงที่เกาหลีเขาจะมีการตรวจสอบรายชื่อคุณจะลงในช่อง วี ไอ พี มันก็เรื่องของคุณแต่ต้องมีชื่อเข้าประเทศแต่ไม่มีชื่อคุณเข้าประเทศ นะครับไมโครฟิล์มคุณก็ไม่มีและที่สำคัญฮุนเซนจะสั่งการอะไรนับจากนี้ไม่ได้แล้ว จบแล้วครับทางการจีนไม่ให้ยุ่งอีกแล้ว เรียบร้อยเลยตอนนี้เหลือฮุนมาเน็ตหัวเดียวกระเทียมลีบ และไอ้ฮุนมาเน็ตก็รบไม่เป็น สมัยไปอยู่ในร้อยเวสปอยก็ไปอยู่เด็กหลังห้องวันๆก็เดินหิ้วถุงเป๊ปซี่หิ้วถุงไก่ย่างให้เพื่อนนักเรียนในร้อยแดก